ขอบคุณครับเข้ามาชมสามคนแล้ว ไลฟ์ครั้งแรกครับ ไม่หลับ มีอะไร ถามมาได้นะครับ ชวนคุยได้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้ชมสามคนนะครับ ดีใจมากนะครับ ดีใจและยินดีมากเลยที่เข้ามารับชม ปกติผมไม่เคยไลฟ์เลยนะครับ คลิปอย่างเดียว ขอบคุณมากครับ สี่คนดูแล้วดีใจมาก ครั้งแรกของผม ขอบคุณมากครับ พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะครับ สถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าจะอะไร คุยกันได้ครับ พอดีนอนไม่หลับ สวัสดีสี่คนดูขอบคุณมากครับ ดีใจมากครับ หกคนดูแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ครั้งแรกของผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ พิมพ์เข้ามาถามมาคุยได้ครับ อยากชวนคุยเรื่องอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยครับ นี่หกคนแล้ว ครั้งแรกของผม ขอบคุณทุกคนมากครับ อืม ก็คิดอยู่หลายวันเหมือนกันนะครับ จะไลฟ์อะไรดีวะ เพราะว่า เห็นเขาไลฟ์กันก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้จะไลฟ์อะไร สถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าจะชวนกันคุยได้นะครับ ทักทายถามกันได้ครับ อ่า ผมชื่อเล่นผมชื่อปุ๊นะครับ เป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอลับแลนะครับ ตำบลนานกก ตรงนี้ก็ อ่า ถ้าผลไม้ก็แถวบ้านก็ อ่ามะปราง มะยงชิดครับ กำลังเป็นดอกแล้ว น่าจะประมาณต้นปีหน้าก็ออกลูกนะครับ สวัสดีเจ็ดคนดูครับ ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชมกัน สำหรับไลฟ์แรกของผม นอนไม่หลับ ไปลองไลฟ์ดู ขอบคุณมากนะครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ สวัสดีแปดคนดูแล้วเย้ โคตรดีใจเลย <laughs> ดีใจมากครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ แค่เข้ามาดูแค่นี้ ผมก็ดีใจแล้วครับ พิมพ์เข้ามาถามมาทักทายมาคุยกันได้นะครับ พิมพ์เข้ามาถามกันได้ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็ ถ้าพูดถึงที่ระหว่างกับเขมรกับบ้านเราเนาะ ก็ อืม มันเกี่ยวกับลึกๆของผมนะ ผมว่ามันเกี่ยวกับนู่นแหละ อ่าวไทย น้ำมันที่อยู่ใต้ท้องทะเลน่ะ ที่จะแบ่งปันอะไรกัน มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประชาชนอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วก็ ประชาชนไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากน้ำมันที่อยู่ใต้น้ำใต้ท้องทะเลเลย แต่ว่าใครจะมาแบ่งแผ่นดินไทยแยกออกไปก็ คนไทยก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ อันนั้นผลประโยชน์ มันที่อยู่ใต้ทะเลนั้นมันไม่ได้ส่งผลดีกับเราเลย แต่ถ้าจะมาแบ่งเอาแผ่นดินไทยไปก็ไม่มีใครยอมนะครับ เราต้องยึดยึดคืนมาก็เป็นกำลังใจให้กับทหารที่รบอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไลฟ์ครั้งแรกของผม ผมก็ไม่รู้คุยอะไร ผมก็คุยไม่ค่อยเก่งนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะครับ นอนไม่ค่อยหลับคิดอยู่หลายวันว่าจะไลฟ์อะไรดี ผมก็ เข้ามาชวนคุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมไลฟ์ครั้งแรกของผม เข้ามาคุยทักทายกันได้นะครับ อาการบ้านเมืองตอนนี้ก็ช่วยส่งกำลังใจให้ทหารชายแดนกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ผมก็ครั้งไลฟ์ครั้งแรกไม่รู้จะไลฟ์อะไร ไม่รู้จะชวนคุยอะไรก็พิมพ์เข้ามาชวนคุยได้นะครับ นอนไม่หลับ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาไลฟ์ดู อากาศเริ่มหนาวแล้วอากาศเปลี่ยนแล้วครับที่นี่ ผมอยู่อุตรดิตถ์ครับ ผลไม้เยอะแถวบ้านผม อ่า สวัสดีครับพี่ เอาพี่สาวมาดู ขอบคุณครับ <laughs> ไล่ไล่ครั้งแรกแล้วยายชวนอู้เลยยายยายปานชวนอู้เลยไล่ครั้งแรกกูจะจะไล่ยัง ไปละอ้าวหายไป สวัสดีพี่ปานพี่สาว ยายพิมพ์มาอู้เลยอะบ่จ้างจะบ่จ้างจะไล่หยัง เหลือหนึ่งคนดูเนาะตอนเนี้ย ไม่รู้จะพูดอะไรสองคนดู สวัสดีครับ อากาศบ้านเฮาตอนนี้แปรปรวน นานุกก ตำบลนานุกก อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ กำลังแปรปรวนเลย ครึ้ม วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็ตกปล่อยๆ อากาศเย็น หนาว มัน ลบบ่กี่องศาเอ้ยบ่ใช่ลบบ่แค่บ่กี่องศาหรอก แต่ว่ามันมีฝนตก ปล่อยๆ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่มีแดด เย็นอากาศเย็นมากเลย ช่วงนี้ดอกมะมะผางมะยงชิดเริ่มออกแล้วบ้านเฮา ยายพิมพ์มาชวนอู้เลยพี่สาว อยู่ระยอง หายไปไหนแล้ว ว่าหายไปแล้วยาย สวัสดีครับ เข้ามาคุย ด้วยหน่อยครับ คุยไม่ค่อยเก่ง ไลฟ์ครั้งแรกของผม ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับ ก็ไม่รู้จะไลฟ์อะไรนะครับ พิมพ์พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ พิมพ์ถามมาชวน นอนไม่หลับ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยหยิบโทรศัพท์มาไลฟ์ สวัสดีหนึ่งคนดู ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับสองคนดูแล้วขอบคุณมากครับ ก็ชวนผมคุยได้นะครับ ผมคุยไม่ค่อยเก่ง ก็ไลฟ์ครั้งแรกผมก็อยากจะลองไลฟ์ดู ทำช่องมาก็ นานแล้ว ทำช่องมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ปีนี้ สองพัน ยี่สิบห้า จะยี่สิบหกแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาอัปโหลดคลิป ก่อนหน้านู้นก็อัปโหลดคลิป คลิปคลิปก็ไม่ได้อัปโหลดอะไร แต่พอมาปีนี้ก็ เริ่ม เพิ่งเริ่มมาอัปโหลดคลิป ก็ ขอบคุณสำหรับทุก ยอดวิวที่ว่าคอยติดตามดูของผมนะครับ ก็ คลิปละพันกว่า สองพัน ก็มี คลิปส่วนส่วนใหญ่ผมลงคลิป คลิปสั้นนะฮะ ไม่ไม่รู้จะลงคลิปอะไร ลงคลิปเกี่ยวกับคาถาหลวงพ่อ กวยมั่ง ชวนคุยนะครับ ไลฟ์ครั้งแรก สวัสดีครับหนึ่งคนดูเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไลฟ์ครั้งแรกสามคนดูขอบคุณมากครับ ไลฟ์ครั้งแรก มันก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะ เข้าเข้ามาชวนผมคุยหน่อยพิมพ์พิมพ์มาคุยกับผมหน่อย นอนไม่หลับก็เลยหยิบโทรศัพท์มาไลฟ์ไม่เคยไลฟ์ด้วยนะครับ สัญญาณหลุด ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดู ไม่รู้เป็นใครบ้างนะครับ ก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับบ้างนะครับ ก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ